กากบาทกลางฝ่ามือเส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์หมายความว่าจะให้โอกาสผู้ที่กำลังใฝ่หาอาชีพในสายงานการเป็นลูกจ้าง พนักงานของรัฐ หรือข้าราชการต่างๆ จะได้รับตามความปรารถนาที่ตั้งไว้อย่างดีมาก แต่ถ้าหากเส้นวาสนาที่เกิดจากฐานของฝ่ามือ หรือจากเส้นชีวิตจะหมายถึงให้โอกาสและผลประโยชน์กับผู้ที่ต้องทำอาชีพการงานด้วยตนเอง เป็นนักธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้านายตนเอง เมื่อถึงจุดตัดของสัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือ และเมื่อได้ผ่านบททดสอบ หรือพันธกิจต่างๆ ไปแล้ว จะอยู่ในช่วงอายุ 25-30 ปี จะได้รับโอกาสความสำเร็จตามความปรารถนาที่ตั้งไว้ การยอมรับนับถือ การมีชื่อเสียง และการมีโชคลาภตามแต้มบุญกรรมการกระทำของตน แต่ถ้าหากผ่านช่วงนี้มาถึงอายุที่มากกว่า 30 ปี ก็ไม่ต้องกังวล เพราะจะได้รับโอกาสอีกครั้งหลังจากอายุ 35 ปี และครั้งนี้ก็อย่าพลาดโอกาส และนี่คือโอกาสที่จะได้รับ